สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเอกตุ้ม ตระการชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับได้เข้ามาบ้านหาผู้เฒ่านะครับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ มากู้มันซอยผู้เฒ่าเพิ่นนะครับวันนี้ก็เลย หลังจากกู้มันแล้วๆนะครับ ก็เลยเข้าสวน ตอนนี้สวนนี้ก็คือสวนแม่เราปลูกไว้นะครับมี เป็นสวนเล็กๆแต่ว่ามีทุกอย่างนะครับอยากหยังเราปลูกไว้หมดนะครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องชมแล้วก็จังที่เก็บผักไปใส่ขวหนูน้ำมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่เข้ามารับชมเด้อนะครับฝากติดตามกันแล้วกันครับช่องเพจตุ้ม ตระการชัยเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิงชมสวนครับ อันนี้เป็นสวนของแม่ครับอยู่บ้านนะครับอยู่ขอนแก่นเฮานี่แหละ นะครับ แม่เราปลูกไว้เราปลูกเมื่อสุอย่างสุแนว เทิงปลูกบักพริกบักเขียปลูกบักแตงบัก คือว่ามีเมื่อสุอย่างของเรา มีหอดหมักทุเรียน กำลังใหญ่ มีหลายอย่าง บักแตงบัก ตัว มีหมดนะครับบักถั่วก็กำลังเป็นหมากว่าปลูกเท่าละหลายครับปลูกหลายๆอย่างเอา คือว่า มีทุกอย่าง ขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่น้องครับ ถั่วก็กำลังงาม บ้านหลังเล็กๆนะครับพื้นที่น้อยๆนะครับแต่ว่ามี พืชพันธุ์ธัญญาหารครบนะครับ เอาแบบว่าตามรอยนะครับตามรอยพ่อ ก็ว่าได้ แต่ว่าแม่พระเอกตุ่มเราปลูกผักปลูกอย่างงามครับเราเป็นคนใส่ใจ เราดูแลดีครับบ้านสวนน้อยๆมีทุกอย่างครับนี่ผักอ่างอ่างหญ้าปลูกเมื่อทุกอย่างสุแนว สุหลายอันพันอย่างนะครับ เราบอกไงคือมีกินหมดบักเขียบักพริกเราก็ เอาไว้ นะครับ เอาให้มีทุกอย่างบ่ให้ขาดเขินเลยครับ ก็บอกไงเรา <coughs> เราอยากหยังเราก็ปลูกไว้ครับนี่แหละ แนวทางหนึ่งนะครับที่ มักนำเล่าอยู่นะครับ พื้นที่เล็กๆน้อยๆอาจได้ซื้อแต่ได้ซื้อแต่พริกแต่เกียร์ธรรมดาแหละครับก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดา นี่ ถั่วกำลังขึ้น บักอือเราก็กำลังปงข่าตะไคร้มีหมดครับ สะระแหน่ หอม ผักแป้นก็มีขันยาขันสมครับผักอีตู อ่า อันนี้เขาเอิ้นกระชายเขาเอิ้นอันขิงอิหยังกินกับ ซุปหน่อไม้ หวานอิหยังนั่นล่ะ กันว่าหวานไฟก็บ่แม่นเขาเจ้าเอิ้นอีกชื่อหนึ่งนะครับ นี่ นี่ก็คือบ้านสวนหลังเล็กครับอันนี้ปักแตง แตงสร้าง เพราะท่านได้ถอดยอดอยู่เลยครับพี่น้องครับเฮากระโปรงเลยซ้ำนี้ครับเป็นหน่วยแล้ว ปักแตงพันธุ์นี้เป็นตะปลูกที่ใหม่อยู่ครับพื้นที่เล็กๆก็ได้อยู่ได้กินได้อยู่ครับ ทางนี้ก็แม่น มักเขียเลียน เขียเลียนบ้านเฮานะเขียเลียน มีหมดข่าตะไคร้ผักชี ใบเตย ได้ยินแต่ว่าโครงการเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงตั๊กแตนนำมานี่โอ้เห็นว่าเขาเจ้าเฮ็ดตั๊กแตนก็เอาตั๊กแตนนำ อันนี้ของเขาพ่อ พ่อเราว่า มันจังบ่ได้อั่นเกี่ยหัวอาหารยากก็เลยว่าเก็บแต่หญ้าแต่ยูให้กินรถว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นกำลังฮิตนำเขาครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศบ้านหลังเล็กๆนะครับบ้านพ่อบ้านแม่พระเอกตุ้ม พอดีไป <coughs> เราได้มาสองขอก อันนี้ผัก ดอกไม้ก็มีเด้เราเราบ่ได้ปลูกแต่ผักแต่เราปลูกดอกไม้ปลูกหยัง อันนี้ก็ได้ขายของเพิ่นอยู่ครับนี่ พอได้ขายเพิ่นอยู่นะครับต้นมื้อนี้ มีคนมาขอซื้อขออันนั้นเพิ่นหลายอยู่ครับต้นไม้ แต่ก็มักแนวทางเพิ่นอยู่ครับ พื้นที่เล็กๆเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับบ่ต้องได้ซื้อนะ คือ ผักแป้นผักหยังก็มีเด้มีสุผักสุหญ้า อันนี้ก็เป็นแนวทางของเพิ่นนะครับที่เพิ่น พาเฮ็ดพาทำผักกะแยงก็มาลง เพราะง่ายบ่ได้ซื้อหยังกินเลย ผักกะแยง ผักกะแยง กินกับลาบงัว เอาพื้นที่บ่หลายหรอกครับพื้นที่อยู่ประมาณ งานหนึ่ง บวกลบหม่องเฮ็ดเฮียนน้อยเฮ็ด เลี้ยงอันนั้นอันนี้ก็พอดีครับ แต่ถามว่าอึดอัดบ่ก็พออยู่ พออยู่พอทนนะครับกับบรรยากาศบ้านเจ้าของ นะครับ ไม่ได้ติดอะไรมากมายก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ เอาบ้านนี้เดี๋ยวพระเอกตุ้มสิเก็บผัก ซี่ไป ใส่ขัวหนู นี่แหละเก็บผักสวนครัว รั้วกินได้นะครับ บ่ต้องเอาออกหมดเก็บเอาแต่งาที่เฮามัก แล้วมันก็โป่งขึ้นใหม่ครับมันก็ ก็คือว่าบ่ได้เปลียงพื้นที่ในการ ปลูกใหม่อาศัยว่า เก็บไปนำรดน้ำใหม่แตกใหม่ นะครับ ก็เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ตัวเมียก็เลย เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหลายต้นเลยแต่ว่าเพิ่นเก็บค่อยเก็บเอา เล็กๆน้อยๆ ตามที่จริงแล้วภูมิปัญญาเพิ่นกับพาเฮ็ดพาทำดีดอกเพราะว่าอีเมียเราเป็นคนมัก สวนมักปลูกผักสวนครัว เรามักการเกษตร แม่ <coughs> เฮ็ด การเกษตรดีตัวแม่เรามักว่าสิ มีพื้นที่ดีๆเพิ่นว่าสิปลูกเป็น งานเป็นหยังพุ่นละ หาได้ส่งตลาดตามที่จริงแล้วแถวนี้เขาเจ้ามีมีตลาดมารับครับพี่น้องครับเขาเจ้าสิมารับ รับซื้อเลยนะครับของบ้านๆเขาเอิ้น แม่ค้าก็จะซื้อไปเข้าไปขายในตลาดขอนแก่นครับพี่น้อง มาที่นี่เราบ่มีเวลาเรายากเรื่องน้ำมันน้ำอ้อยน้ำหยังเราหลายก็เลยเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดแต่กี้เราเฮ็ดขาย เราเฮ็ดเล็กๆน้อยๆขายแต่ตอนนี้มันบ่เฮ็ดแล้ว เนี่ยผักหมู่นี้ก็เขาเจ้าก็มาสั่งดีๆเด้อตามที่จริงแล้ว แต่แม่เราบ่มีเวลาเรายากน้ำมันน้ำอ้อยเรา เพิ่นก็เลยเฮ็ดปลูกพอได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ตามวิธีของเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าก็ พอบ่ได้ซื้อนะครับ ก็ดีอยู่เป็นแนวทางที่ดีอยู่ครับแต่ว่าของเจ้าของบ่ทันได้เกิดอยู่ เพราะว่าบ่มีเวลาเบิ่งปลูกแล้วแล้วก็ได้ ปลูกแล้วก็ซ้ำแล้วเนาะ เพราะว่าสิได้เกิดเอา จังว่ากัน เอาแบบบ่ต้องได้ซื้อได้หามีตั้งแต่ ซื้อแต่พริกแต่เกียเขามาเติม ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ด หาเงินก็หาอยู่แต่ว่าคันแนวใดบ่เป็นตาซื้อก็บ่ได้ซื้อก็ไข่ของเราอยู่นะครับอันทำงานก็ทำงานไป ใส่ได้ผักมาครบหมดแล้วล่ะนะครับผักซี่ผักหยังเติมกันเล็กๆน้อยๆใส่หนูมาสองตัวเมื่อคืนนี้ก็สิ หัวใส่ผักหลายๆ ห้ามเฮี้ยง ถ้ามันปงเรื่อยๆเฮาหักออกเรื่อยๆมันก็สิอัวเด้ครับมันสิอวบไปเรื่อยเด้ ต้นมันสิอวบไปเรื่อย อันนี้ก็เก็บออก เก็บกินใบมัน นั่นแหละครับ นี่ล่ะวิธีบ้านๆ เขามาก็มีแห้งเด้เขามาบ้านก็เด้ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง นะครับเอาจังได้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับสำหรับการรับชมวันนี้เขามาบ้านน้อยนะครับบ้านเฒ่าพ่อเฒ่าแม่อยู่ในขอนแก่นนะครับกับ ทำบ้านพระเอกตุ้มนั่นแหละแต่ว่าหังบ่ค่อยได้อยู่จ้ากเถื่อครับพี่น้องครับมีแต่ไปแต่มาอย่างเดียว ออกทำมาหากินนะครับโดนๆจังได้มาเถื่อ เอาจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจเด้อนะครับหักแพง พระเอกตุ้มแล้วก็หักแพงทีมงานเพชรลำเพลินนำนะครับแล้วก็นี่ก็คือตามติดชีวิต พระเอกตุ้มนะครับเออบรรยากาศบ้านๆนะครับ เอาพี่น้องครับมีหยังก็ฝากติดตามผลงานการแสดงในเด้อนะครับ ฮักแพงทีมงานมื้อนี้ก็คือบ่ให้พี่น้องคลายความคิดฮอดคิดถึงนะครับกับบรรยากาศบ้านๆเก็บบรรยากาศบ้านเฮาบ้านเจ้าของนี่ล่ะให้เบิ่งนะครับ บ้านหลังเล็กนะครับติดขอนแก่นห่างอยู่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับเข้าตัวเมือง นะครับก็เป็นบรรยากาศ กะ ชานเมืองนะครับบรรยากาศชานเมืองบ้านเรา เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ฝากติดตามนะครับและให้กำลังเลี้ยงใจทีมงานเพจทีมงานเพจลำเพื่อนกับ เบิ้งแง่งเพจตุ่มเด้อพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำหลายๆนี่นะครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจให้มีพลังในการสู้และก็สร้างสรรค์ผลงานการแสดง บนเวทีของเพชรลำเพลินให้พี่น้องสมซาสมลือสมความหักความเมตตานะครับฝากไว้ก็แล้วกันครับหักแพงกันหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ